ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณ เลขฐาน แบบที่สามคือการคูณนั่นเองหลักการคูณมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเขาบอกว่าผลคูณที่ได้มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเลขฐานให้ใส่ผลลัพธ์ได้เลยนะครับคือคูณกันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาได้น้อยกว่าหรือเท่ากับเลขฐานก็ใส่ผลลัพธ์ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าเลขฐานนะครับเช่นคูณกันมาแล้วอุ้ยมันเกินเลขฐานสองเกินเลขฐานแปดเกินเลขฐานสิบหกเราก็เอาผลลัพธ์นั้นนะครับมาหารกันก่อนนะครับ ก็เข้าข้อที่สองนะครับหลังจากที่หารกันแล้วปุ๊บเราก็จะเอาเศษของการหารเนี่ยนะครับมาเป็นผลลัพธ์ตามตำแหน่งที่เราทำการคูณแต่ละหลักแล้วก็นำผลหารที่ได้มาเป็นตัวทดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะคล้ายๆกับการบวกนะครับคล้ายๆกับการบวกเพราะฉะนั้นอันนี้คือการคูณเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวอย่างการคูณเลขฐานสองฐานแปดและฐานสิบหกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้เขาบอกว่า จงหาผลคูณของหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองคูณด้วยหนึ่งหนึ่งฐานสองนะครับ ต้องตั้งหลักเลขสุดท้ายให้เท่ากันนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายให้เท่ากันครับ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยรู้หลักอยู่แล้วแหละเวลาการตั้งคูณการตั้งบวกการตั้งลบนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ เราก็ใช้วิธีการคูณทีละหนึ่งหลักตอนนี้เรามีเลขตัวคูณอยู่ทั้งหมดสองหลักเราก็ทำการคูณทีละหนึ่งหลักเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้หนึ่ง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เลขฐานสองจะคูณง่ายนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขเนี่ยมันมีแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อันนี้คือของหลักที่หนึ่งนะครับคือหลักนี้นะครับต่อไปหลักต่อไปครับคือหลักที่สองครูขอใช้ปากกาแดงนะครับ หลักที่สองคือตัวนี้นะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง นะครับตอนนี้เราได้ของหลักที่สองแล้วซึ่งผลลัพธ์ของหลักที่สองจะต้องตรงกับเลขตำแหน่งของหลักที่สองก็คือตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันตัวเลขมันก็จะเยื้องกันไปเรื่อยๆถ้ามีสามตำแหน่งก็จะเยื้องเอ่อเยื้องไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราได้ผลลัพธ์ทั้งสองตำแหน่งแล้วนะครับอ่าตัวตัวคูณของเรามีสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็เอาสองตำแหน่งสองตำแหน่งนี้มาทำอะไรกันครับ มาทำอะไรกัน บวกกันนะครับซึ่งหลักการบวกต้องใช้หลักการบวกเดียวกันกับการบวกเลขฐานสองที่เรียนไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนี้ ไม่มีตัวบวกข้างล่างก็ใส่ หนึ่งได้เลยนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้สองตอนนี้เราอยู่เลขฐานอะไร ฐานสองเพราะฉะนั้นเลขบอกผลลัพธ์ได้สองเกินเลขฐานไหมเกินเราต้องทำยังไงครับ หารนะครับอ่าหาร ผลลัพธ์ที่ได้คือสองหารด้วยผลเอ่อหารด้วยเลขฐานที่เรามีอยู่นะครับสองคูณอะไรได้สองครับสองคูณหนึ่งได้สอง สองลบสองเหลือเศษ ศูนย์เพราะฉะนั้นครูก็เอาเศษมาเป็นตัวผลลัพธ์ทดด้วยตัวผลหารที่ได้ครับอ่าทดด้วยหนึ่งด้านบน หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองเกินเลขฐานครับอ่าใส่เลยศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองเกินครับอาใส่ศูนย์ทด หนึ่งตัวทดบวกตัวเลขหนึ่งสีแดงหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเกินครับอาใส่ศูนย์ทดหนึ่งตัวทดนี้ไม่มีตัวบวกแล้วก็ชักลงมานะครับ ก็จะได้คำตอบครับตอบ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองคูณด้วยหนึ่งหนึ่งฐานสองเท่ากับ หนึ่งศูนย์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 หนึ่งฐานสอง นะครับ หลักการคูณคูณทีละหนึ่งหลัก ได้ ตำแหน่งตามหลัก หรือว่าได้ผลลัพธ์ตามหลักหรือตามตำแหน่งแล้วให้นำมาบวกกันตาม ตามการบวกของเลขฐานนะครับของฐานไหนก็บวกเลขฐานนั้นดังนั้นสองบรรทัดนี้ก็เลยเอามาบวกกันนะครับหลักการบวกก็คือต้องบวกในเลขของ การบวกคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับอ่าเราก็จะได้คำตอบของการคูณออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างการคูณเลขฐานแปดนะครับโจทย์บอกว่าจงหาผลคูณของห้า สาม สองหารแปดคูณด้วยสี่ สามฐานแปด นะครับวิธีทำ เขาบอกว่าหลักการคูณคือในกรณีที่ผลคูณ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เลขฐานก็ใส่ผลลัพธ์ได้เลยแต่ผลลัพธ์แต่ถ้าเป็นผลลัพธ์ที่มีค่ามากกว่าเลขฐานให้นำผลลัพธ์นั้นไปหารก่อนนะครับแล้วนำเศษมาเป็นผลลัพธ์และนำส่วนหรือว่าผลจากการหารเนี่ยมาเป็นตัวทดนะครับเรามาดูโจทย์นี้ซึ่งหลักแล้วของเลขฐานสองจะไม่ค่อยมี อันไหนที่เกินเลขฐานเนื่องจากว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้หนึ่ง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับมันก็เลยไม่มีตัวที่เกินนะครับเลขฐานแต่หลัก เลขฐานแปดเนี่ยมีตัวเกินแน่นอนเพราะผลคูณก็จะเยอะขึ้น นะครับอ่ะ สามเรามีสองตำแหน่งครับเราก็ทำการคูณทีละหนึ่งตำแหน่งสามคูณสองเป็นหก หกเกินเลขฐานนะครับเลขฐานแปดมีเลขศูนย์ถึงเลข เลขอะไรครับ เลขเจ็ดนะครับ หกเกินไหมไม่เกินอ่ะคุณก็ใส่ได้เลยครับหก สามคูณสามเป็น เก้า เก้าเกินเลขฐานไหมครับเกินอ่ะคุณก็เอาเก้าผลลัพธ์ที่ได้หารด้วย เลขฐานครับคือหารด้วยแปด แปดคูณอะไรได้เก้ามีไหมครับไม่มีแปดคูณหนึ่งเป็นแปด เก้าลบแปดเหลือเศษ หนึ่งเขาบอกให้นำเศษที่ได้มาเป็นผลลัพธ์ตามตำแหน่งครับอ่ะครูใส่หนึ่งส่วนตัวผลหารหรือว่าตัวส่วนให้เป็นตัวทดครับ ด้านบนนะ สามคูณห้าเป็นสิบห้าบวกอีกหนึ่งตัวทดเป็นสิบหก สิบหกเกินเลขฐานแปดไหมเกินนะครับอ่ะ สิบหกหารด้วยแปด แปดคูณอะไรได้สิบหก แปดคูณสองนะครับเป็นสิบหก สิบหกลบสิบหกเหลือเศษศูนย์นะครับครูก็ใส่ศูนย์ทดได้เท่าไหร่ครับ สองนะครับ สองตรงนี้มีตัวคูณไหมไม่มีก็ชักลงมานะครับอ่ะของหลักที่หนึ่งได้แล้วต่อไป หลักของเลขสี่ครับสี่คูณสองเป็นแปด แปดเกินเลขฐานไหม เฮ้ย เลขฐานแปดมีตัวเลขกี่ตัว ศูนย์ถึงเจ็ด แต่นี่เราคูณครับสี่คูณสองเป็น แปด แปดเกินเลขฐานไหม เกินนะครับต้องทำยังไงอ้าวหารครับมีไหมครับอย่างนี้ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องคำนวณอ่าไม่มี แปดคูณอะไรได้แปด แปดคูณหนึ่ง เป็นแปด แปดลบแปดเหลือเศษศูนย์นะครับใส่ศูนย์ทดไว้เท่าไหร่ ทดด้วยหนึ่งนะครับตัวนี้หายไปแล้วก็ขีดทิ้งซะจะได้ไม่งงนะครับ สี่คูณสามเป็น สิบสอง สิบสองตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามเกินเลขฐานไหมเกินเดี๋ยวใครตอบว่าไม่เกินจะโดน นะครับอ้าวสิบสามหารแปด แปดอะไรได้สิบสาม แปดคูณอะไรได้สิบสามครับไม่มี แปดคูณหนึ่งเป็นแปดนะครับเศษเท่าไหร่ สิบสามลบแปดเหลือเศษ แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือเศษเท่าไหร่ครับ ห้านะครับ ห้าเศษของมันเนี่ยนะครับเศษที่ได้จะต้องไม่เกินเลขฐานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูใส่ผลลัพธ์เป็น ห้านะครับทดด้วยเท่าไหร่ ทดด้วยหนึ่งนะครับ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกตัวทดเป็น ยี่สิบเอ็ดมีไหมครับอย่างนี้อ่ะไม่มีหารอีกครับ แปดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดไม่มีเอาตัวที่น้อยกว่านะครับคือแปดคูณสองเป็น สิบหกนะครับอ่าสิบหกลบเอ่อยี่สิบเอ็ดลบสิบหกเหลือเศษ ถ้าใครคิดคำนวณช้าอย่างนี้ครับ สิบหกแล้วเท่าไหร่สิบหกไว้ที่ใจสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเหลือเศษเท่าไหร่ครับห้านะครับอ่าใส่ห้า นะครับในนั้นได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ห้าทดเท่าไหร่ครับทดสอง อ่ะสองตัวนี้ไม่มีตัวคูณแล้วก็ชักลงมาได้เลยนะครับ อ่ะ ได้แล้วปุ๊บนำสองตัวนี้มาทำอะไรกันครับบวกกันนะครับบวกกัน หกตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาได้เลยนะครับเกินเลขฐานไหมไม่เกินอยู่แล้วนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ศูนย์บวกห้าได้ ห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดเกินเลขฐานไหมครับไม่เกินก็ใส่ลงมาได้เลยตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาครับ ได้แล้วคำตอบนะครับ ตอบ ห้า สาม สองฐานแปดคูณด้วยสี่ สามฐานแปดได้เท่ากับ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หกฐานแปด นะครับ ได้คำตอบแล้วสำหรับเลขฐานแปดครับ เอามาดูตัวอย่างการหาการคูณเลขฐานสิบหกบ้าง โจทย์บอกว่าจงหาผลคูณของ สาม สี่ ดี ฐานสิบหก คูณด้วย สอง บี ฐานสิบหก ที่ครูให้ตัวอย่างโจทย์สั้นๆเนื่องจากว่าการคูณเลขฐานสิบหกค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ วิธีทำ สาม สี่ D ฐานสิบหก คูณด้วย สอง B ฐานสิบหก นะครับ ยังไงให้เลขฐานสิบหกต้องเกินทุกหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องหารนะครับต้องหารนะครับ อ้าวมาดู วิธีการหารนะครับ A มีค่าเท่ากับสิบอ้าวเขียนไว้เลยครับ A เท่ากับสิบ B เท่ากับสิบเอ็ด C เท่ากับสิบสอง D เท่ากับสิบสาม E เท่ากับสิบสี่และ F เท่ากับสิบห้า นะครับอันนี้เท่าไหร่ สิบสองเออสิบสามครับอ่าสิบสามคูณด้วยเท่าไหร่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่ใช้เครื่องคิดเลขถ้าคิดเองเนี่ยจะดีมากเลยนะครับเอาสิบสามตั้งคูณด้วยสิบเอ็ดก็คูณครับคูณตามเลขปกติทางคณิตศาสตร์เลย ใครมีแม่สูตรคูณก็ดูได้เลยนะครับแต่ตอนสอบเนี่ยนะครับถ้าทำด้วยตัวเองหรือคิดด้วยตัวเองมันจะดีกว่านะครับหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สองตัวนี้บวกกันครับสาม สี่ หนึ่งได้หนึ่ง สี่ สามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสาม B คูณ D ได้ค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับก็คือเอามาแปลงเป็นตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามเกินเลขฐานไหม เกินนะครับเอาหารนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามหารสิบหก สิบหกอะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ อ้าวมาดูนะครับอันนี้ครูมีตัวช่วยละแม่สุคูณนะฮะตามไปเลยครับเราดูสิบหกครับสิบหกอะไรได้ร้อยสี่สิบสามนะครับ สิบหก เก้าร้อยสี่สิบสี่เกินเอาดูสิบหก แปดร้อยยี่สิบแปดครับสิบหกคูณแปดได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ร้อยสี่สิบสามลบร้อยยี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่หนึ่ง สี่ สามลบหนึ่ง สอง แปด แปดตัวนี้ สามลบแปดไม่ได้นี้เหลือสามครับเป็นสิบสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือเศษห้า สามลบสองเหลือหนึ่งนี้เหลือศูนย์เหลือเศษสิบห้าครับเศษสิบห้า เหลือเศษ สิบห้าเศษสิบห้าเกินเลขฐานไหมเนี่ยไม่เกินเพราะฉะนั้นสิบห้าเป็นอะไรครับ x นะครับอ่าเพราะฉะนั้นครูก็ใส่ผลลัพธ์เป็น x นะครับทดด้วยเท่าไหร่ แปดอ่าทดด้วยแปดครับข้างบนต่อไปครับ สิบเอ็ดคูณสี่เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ดมาจากไหนอ้าว b เท่ากับสิบเอ็ดถูกไหมครับสิบเอ็ดคูณด้วยแปดเป็น อ่าสิบเอ็ดคูณด้วยสี่เป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดเป็นเท่าไหร่ สี่สิบสี่บวกแปดเป็นเท่าไหร่ ยังไม่รู้อ่ะสี่สิบสี่บวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสอง นะครับทดหนึ่งเป็นห้าสิบสองครับอ่ะ ห้าสิบสองเกินเลขฐานแน่นอนนะครับอ่ะ ห้าสิบสองหารด้วยสิบหก นะครับ สิบหกอะไรสิบหกคูณอะไรได้ห้าสิบสองครับ สิบหก สี่ หกสิบสี่ก็เกินอ่ะสิบหกคูณ สามนะครับสิบหกคูณสาม สิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปดอ่ะห้าสิบสองลบสี่สิบแปด เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสองลบแปดเหลือ สี่ สี่ตัวนี้เหลือศูนย์ครับอ่ะเหลือเศษสี่นะครับ เศษ สี่ ก็ใส่ผลลัพธ์คือ สี่ ทดด้วยเท่าไหร่ สามนะครับทดด้วยสามอ้าวต่อไป สิบเอ็ดคูณสามเป็น สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามเป็น สามสิบสามบวกสามเป็น สามสิบหกอ่าถูกต้อง สามสิบหกครับหารด้วยสิบหกอ่าสิบหกคูณอะไรได้สามสิบหกครับ สิบหก สาม สี่สิบแปดเยอะไปอ่าสิบหกคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับสิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง สามสิบหกลบสามสิบสองเหลือเศษ สี่นะครับเศษสี่อ่ะใส่สี่ ทดเท่าไหร่ ทดสองนะครับทดสอง สองตรงนี้ไม่มีตัวคูณแล้วก็ชักลงมานะครับ อ่ะได้หลักที่หนึ่งแล้ว นะครับต่อไป สองคูณด้วย d d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ d มีค่าเท่ากับสิบสาม สองคูณสิบสามเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเกินเลขฐานไหมครับ เกินนะครับเกินอ่ะหารต่อครับหารต่อ ขอลบอันนี้นะ ยี่สิบหกหารด้วยสิบหกครับสิบหกอะไรได้ยี่สิบหกไม่มีสิบหกหนึ่งเป็นสิบหกเศษ เศษเท่าไหร่ครับยี่สิบหกลบสิบหก เหลือเศษสิบเศษสิบ ต้องใส่ตัว a นะครับเพราะ a มีค่าเท่ากับสิบนะครับอ่ะ ก็ใส่ผลลัพธ์คือ a ทดด้วย หนึ่งนะครับตัวนี้ขีดค่าทิ้งเลยครับเนื่องจากว่าเรา ลดไปแล้วนะครับอ้าวต่อไป สองคูณสี่เป็นแปด แปดบวกตัวทดเป็นเก้า เก้าเกินเลขฐานสิบหกไหมครับ ไม่เกินอ้าวใส่ ตัวเลขนี้เลย สองคูณสามเป็น หก หกคือเลขฐานไหม ไม่เกินเอาใส่ได้เลยครับอ้าวได้คำตอบแล้วจากนั้นนำสองบรรทัดนี้มาทำอะไรกัน บวกนะครับบวกกันนะครับ F ตัวนี้มีค่าเท่ากับสิบห้า สิบห้าคือเลขฐานไหมมีตัวบวกไหมไม่มีเอาทับลงมาเลย F นะครับสี่บวกสิบทำไมถึงเป็นสิบ A มีค่าเท่ากับสิบ สี่บวกสิบเป็นสิบสี่ สิบสี่เกินเลขฐานไหม ไม่เกินแล้วสิบสี่เป็นตัวอังกฤษภาษาอังกฤษว่าตัวอะไรครับ E นะครับใส่ E E มีค่าเท่ากับสิบสี่ นะครับ สี่บวกเก้าเป็นเท่าไหร่ สิบสาม นะครับสิบสามเกินเลขฐานไหมไม่เกินเพราะฉะนั้นสิบสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ D นะครับต่อไปสองบวกแปดไอ้สองบวกหกเป็นแปดเกินเลขฐานไหมไม่เกินเอาใส่แปดครับ ได้คำตอบแล้วอ่ะตอบ สาม สี่ D ฐานสิบหกคูณด้วย สอง B ฐานสิบหกเท่ากับแปด D E F ฐานสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นเลขฐานสิบหกเนี่ยมันยังไงคูณกันทุกตัวจะต้องเกินเลขฐานแน่นอนนะครับ ถ้าตัวเลขเยอะขึ้นตัวคูณก็จะยิ่งเยอะเราก็ต้องหารทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นต้องจำหลักการคูณให้ได้ว่าถ้าในกรณีที่หารเกินเลขฐานก็มาทำการหารก่อนแล้วก็ใส่ผลลัพธ์เข้าไป นะครับอันนี้คือตัวอย่างของการคูณเลขฐานสิบหก นะครับ มาถึงตัวอย่างนี้นะครับเป็นการคูณเลขฐานสองที่มีทศนิยมตัวอย่างเลขฐานสองที่เป็นทศนิยมครูขอเอาเป็นตัวอย่างของเลขฐานแปดแล้วก็ฐานสิบหกด้วยเพราะฉะนั้นตอนครูสอนเลขฐานสิบหกกับฐานแปดที่เป็นการคูณแบบมีทศนิยมก็ย้อนกลับมาดูตัวเลขฐานสองที่มีทศนิยมตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะการคูณ แบบทศนิยมเหมือนกัน ข้อนี้บอกว่าจงหาผลคูณของ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ฐานสองคูณด้วย หนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง ฐานสองเขาบอกว่าในกรณีของการคูณที่มีทศนิยมให้ตั้งตำแหน่งให้เท่ากันโดยที่ยังไม่ต้องสนใจจุดว่าจุดในกี่ตำแหน่งนะครับแบบนี้ วิธีทำ นะครับอ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งฐานสองคูณด้วย ครูก็ตั้งเลยครับตัวหนึ่งจุดนะครับศูนย์ หนึ่ง นะครับฐานสอง ตั้งให้หลักเท่ากันไม่ต้องสนใจว่าทศนิยมจะเท่ากันหรือไม่ถ้าการตั้งให้ทศนิยมเท่ากันนั่นคือการบวกนะครับแต่ถ้าเป็นการคูณคือทศนิยมจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ให้ตัวหลักสุดท้ายเท่ากันนะครับบางคนอาจจะไม่ใส่จุดทศนิยมก็ได้นะครับแต่มาใส่จุดทศนิยมตอนที่เราได้ผลลัพธ์แล้วก็ได้ว่ามีทศนิยมตามโจทย์เนี่ยตัวตั้งเท่าไหร่ตัวคูณเท่าไหร่ก็เอามาเป็นทศนิยมตามจำนวนนั้นนะครับอันนี้ได้ละอ่ะตัวคูณมีทั้งหมดสาม ตำแหน่งก็คูณทีละหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง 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 หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับตอนนี้ทศนิยมยังไม่ต้องใส่นะครับยังไม่ต้องใส่จุดทศนิยมนะเดี๋ยวเราคำนวณทีหลังนะครับ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์อ่ะครูใส่เลยครับศูนย์ คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ไอ้ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์นะครับอ่ะต่อไปหลักที่สามขอเป็นปากกาแดงนะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อคำนวณครบสามหลักแล้วนะครับเมื่อคำนวณครบสามหลักแล้วนะครับก็จะได้ทั้งผลลัพธ์ทั้งหมดสามกับสามบรรทัดด้วยกันก็นำสามบรรทัดนี้มาทำอะไรครับ บวกกันนะครับ หลักนี้ไม่มีผลบวกอ่ะบวกลงมาได้เลยเกินเลขฐานไหมครับหนึ่งไม่เกินอยู่แล้วครับชักลงมาหนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สอง สองเกินเลขฐานนะครับอ่ะใส่ผลลัพธ์สองหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยสองเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่เลขฐานสอง สองคูณอะไรได้สองครับสองคูณหนึ่งได้สอง สองลบสองเหลือเศษศูนย์นะครับอ่ะใส่ผลลัพธ์เลยใส่ศูนย์ทดด้วยอะไรครับ หนึ่ง นะครับอ่ะ หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองอ่ะใส่ศูนย์ ทด หนึ่งนะครับต่อไป หนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับสามอ่ะสามครับผลลัพธ์ใหม่มาสามหารด้วยสองครับสองคูณอะไรได้สามไม่มีสองคูณหนึ่งเป็น สองเศษ สามลบสองเหลือเศษ หนึ่งนะครับอ่ะใส่หนึ่ง ทด หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งตัวนี้มีตัวบวกไหมครับไม่มีก็ชักลงมาอ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้คือผลลัพธ์ที่เราได้แล้วนะครับน่าผลลัพธ์ที่เราได้แล้วแต่ผลลัพธ์ที่เราได้ยังไม่มีทศนิยม เรามาดูโจทย์ครับหรือตัวที่เราตั้งแล้วก็ตัวคูณทศนิยมกี่ตำแหน่งครับตัวตั้งสองตำแหน่ง รวมกับตัวตั้งไอตัวคูณอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นสามตำแหน่งเพราะฉะนั้นครูก็นับแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สามใส่จุดด้านหน้า ก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ อ้าวตอบ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหารสองคูณ หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหารสองเท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหารสอง นะครับอันนี้คือการคูณแบบทศนิยมนักเรียนเอาไปใช้กับการคูณแบบทศนิยมของเลขฐานแปดและฐานสิบหกได้เลยนะครับเหมือนกันนะครับดังนั้นคุณจะยกตัวอย่างแค่ทศนิยมของเลขฐานสองในการคูณ ตัวอย่างเดียวนะครับ